สวัสดีครับ วันนี้เรามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เกี่ยวกับการใช้ Facebook ของคณะก้าวหน้าโดยเฉพาะวิธีการสื่อสาร แล้วก็การโน้มน้าวใจผู้ติดตามบนแฟนเพจของเขานะครับ
ใช่ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้เขาลงไปดูโพสต์ต่างๆ ในช่วงปี 2563 เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงปีแรก ๆ เลยหลังการก่อตั้งกลุ่มเขาขึ้นมา ก็เพื่อจะทำความเข้าใจว่าพวกเขามีวิธีคุยกับคนในโลกออนไลน์ยังไงให้ได้ผลนะคะ โดยใช้กรอบวิเคราะห์กลยุทธ์การชักจูงใจ 9 แบบที่เขาคัดมาแล้ว
โอ้ น่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นช่วงแบบเริ่มต้นเลยเนาะ งั้นมาดูกันครับว่า งานวิจัยนี้เขาไปขุดเจออะไรเด็ด ๆ มาบ้างครับ เห็นว่าดูโพสต์เยอะเหมือนกันนะ ตั้ง 208 โพสต์จากเพจคณะก้าวหน้า Progressive Movement ตั้งแต่ช่วงมีนาคมถึงธันวาคมปี 63 เลย
ใช่ค่ะ ดูเยอะทีเดียวแล้วก็สิ่งที่เจอแบบชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือกลยุทธ์ที่ใช้บ่อยมากแบบทิ้งห่างเลยก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการสื่อสาร หรือที่เรียกว่า liking อะค่ะ อันนี้ใช้ไปถึง 85 ครั้งจากทั้งหมดที่มีการใช้กลยุทธ์นะคะ
โอ้โห ตั้ง 85 ซ้ำเยอะมากเลยครับ ตอนแรกนึกว่าการสื่อสารการเมืองจะเน้นแบบข้อมูลหนัก ๆ ซะอีก แล้วไอ้กลยุทธ์ liking ที่ว่าเนี่ยครับในโพสต์จริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ
อ๋อ ในงานวิจัยเขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะ คือเขาพบว่ามันเป็นการใช้ภาษาที่ดูเป็นกันเองมากๆค่ะ อย่างเช่นมีการเรียกผู้ติดตามว่าพี่ๆน้องๆ อะไรแบบนี้
อืม ครับครับ
มีการไลฟ์สดเวลาลงพื้นที่จริง ให้เห็นภาพ ให้คนรู้สึกว่า อ๋อ เขาไปทำอะไรมาบ้าง หรือว่าสรุปประเด็นปัญหาที่ไปรับฟังมาจากประชาชนโดยตรงเลย แล้วก็มีการใช้แฮชแท็กอย่างแฮชแท็กคณะก้าวหน้าอยู่บ่อยๆ ด้วยค่ะ เพื่อสร้างกลุ่มก้อน สร้างความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนแบบพยายามลดระยะห่างทำให้รู้สึกใกล้ชิด ผูกพันกันมากขึ้น เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนมากกว่าจะเป็นนักการเมืองคุยกับประชาชนแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งก็น่าจะสำคัญมากนะคะสำหรับกลุ่มที่เพิ่งเริ่มต้น
ครับผม แล้วนอกเหนือจากเรื่องการสร้างความรู้สึกร่วมแบบนี้ มีกลยุทธ์อื่นที่เด่นๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ ที่รองลงมาเลยก็คือ การอธิบายรายละเอียดข้อมูลหรือ explanation อันนี้ใช้ไป 40 ครั้งค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือเน้นให้ข้อมูล ให้ข้อเท็จจริง อธิบายที่มาที่ไปของโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ให้มันชัดเจน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เหมือนให้ความรู้ไปด้วยในตัวค่ะ
อืมหืมแสดงว่าเขาเน้นทั้งแบบดึงใจคนด้วยความรู้สึก แล้วก็ตรึงไว้ด้วยข้อมูลเลยนะ เรียกว่ามาครบทั้ง emotional แล้วก็ rational เลยนะครับ แล้วมีกลยุทธ์ไหนที่แบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยไหมครับ ในงานวิจัยเจอไหม
มีค่ะ มีอันนึงที่เจอน้อยสุดๆเลย คือเจอแค่ครั้งเดียวเอง ก็คือการทวงบุญคุณค่ะ หรือเด็ด การพูดทำนองว่าแบบเคยทำอะไรให้แล้วนะ เพื่อให้รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจได้ ก็น่าจะสมเหตุสมผลที่ใช้น้อยนะครับ แล้วมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจจากงานวิจัยอีกไหมครับ อย่างเช่นเนื้อหาประเภทไหนที่เขาเน้นใช้กลยุทธ์พวกนี้เป็นพิเศษ
มีค่ะอันนี้น่าสนใจคืองานวิจัยชี้ว่าโพสต์ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นอบจเนี่ยนะคะ มีการใช้กลยุทธ์ชักจูงใจโดยรวมแล้วมากที่สุดเลยค่ะ ถึง 74 ครั้ง
โอ้โห 74 ครั้ง
ใช่ค่ะ แสดงว่าช่วงหาเสียงเลือกตั้งนี่คือแบบทุ่มกลยุทธ์เต็มที่เลย
แปลว่าช่วงเลือกตั้งนี่คือช่วงที่ต้องใช้ทุกวิถีทางในการสื่อสารจริงๆสินะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีลักษณะเด่นอีกอย่าง คือเขามักจะหยิบเอาเหตุการณ์การเมืองปัจจุบัน มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนเล่าเรื่องให้ฟังอะค่ะ แล้วก็ใช้แฮชแท็กเป็นตัวช่วยรวมประเด็นสำคัญๆคล้ายๆ เป็นศูนย์กลางข้อมูลของเรื่องนั้นๆ ไปเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเปิดให้คนในเครือข่ายหรือผู้ติดตามทั่วไป เข้ามาคอมเมนต์เยอะๆ เพื่อสร้างการพูดคุยให้มันกว้างออกไปในสังคม
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการใช้ Facebook เป็นฐานบัญชาการย่อมๆเลยนะครับ ทั้งสร้างความสัมพันธ์ แจกแจงข้อมูล ชวนคุย ชวนทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองมันเร็วขึ้นกระชับขึ้นหรือเปล่าครับ
ถูกเป้าเลยค่ะ ก็โดยสรุปนะคะ งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่ากลยุทธ์หลักๆ เลยที่คณะก้าวหน้าใช้บน Facebook ก็คือ liking กับ explanation เพื่อสร้างฐานผู้สนับสนุนที่เหนียวแน่น ให้ข้อมูลที่จำเป็น แล้วก็กระตุ้นให้คนอยากมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้น ซึ่งก็เป็นการใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คนไทยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วได้อย่างก็ถือว่าชาญฉลาดนะคะ
ครับผม ก็เป็นการปรับใช้เครื่องมือยุคดิจิตอลมาขับเคลื่อนเป้าหมายทางการเมืองที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็คือว่าแล้วกลยุทธ์การสร้างความผูกพัน การให้ข้อมูลบนโลกออนไลน์แบบนี้เนี่ย มันจะสามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังขับเคลื่อนทางการเมืองในโลกความเป็นจริง ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะยั่งยืนหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มที่เขาต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงจากระดับฐานรากจริง ๆ นะครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ